เมื่อเราตั้งโรตารี่เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่ตัวกั้นโรตารี่ มันจะมี ร่อง ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้มันจะเป็นร่องยาวๆแล้วมันสามารถสไลด์ขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นจักรคอม จะ ใส่เข้าไปเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับตรงรูน็อตเป๊ะเลยแต่อันนี้มันรูยาวนะครับวิธีใส่ นะครับ ให้หมุนตัว เบ้ากระโหลกเนี้ยขึ้นไปด้านบนนะครับให้ตรงกับเข็ม แล้วก็ใส่ตัวกั้นเข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่น็อตจับ ให้หนืดๆนะครับ แล้วก็ปักเข็มลง หมุนจักรเข้าหาตัวนะครับมันจะมีตุ่มใสๆนะครับสองเม็ด